เมย์จะแบ่งหน้าเป็น 2 ฝั่งค่ะทุกคนไม่ต้องหวังค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เมเนซ่านะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคลิปรีวิว real ๆสไตล์เมซ่าที่จะซูมชัดจัดเต็ม แล้วก็รีวิวทดสอบเต็มๆ ให้ทุกคนได้ดูแบบเรียวๆทั้งวันค่ะสำหรับวันนี้เป็นคิวรองพื้นของช่างแต่งหน้าชื่อดังมือหนึ่งของประเทศไทยเลยนะคะ ซึ่งจะเป็นใครไม่ได้เลยนะ ก็คือแม่ป้อมวินิจนั่นเอง วันนี้เราจะมาทดสอบรองพื้นกันแบบตลอดทั้งวัน แต่ก่อนจะไปดูอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเมย์ก่อนนะคะ ส่วนใครที่กด subscribe แล้วเราก็ไปเริ่มดูคลิปนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนที่จะไปดูคลิปรีวิวเรียวๆสไตล์เมซ่าฟังทางนี้ก่อนนะคะ คลิปรีวิวเรียวๆสไตล์เมซ่าจะเป็นเอกลักษณ์ของช่องเมย์แบบชัดเจนมากๆ นั่นก็คือการซูมชัดจัดเต็มให้เห็นทุกขั้นตอนของการใช้งานทุกอย่างที่เราใช้ เพราะว่าผลการใช้งานค่ะ อาจจะเปลี่ยนแปลงในแต่ละบุคคล ตามสภาพแวดล้อม ตามสภาพผิว ตามสกินแคร์ตามสิ่งที่ใช้ปริมาณที่ใช้ที่แตกต่างกัน ก็จะทำให้ผลลัพธ์ในการใช้งานอาจจะแตกต่างกันในแต่ละบุคคลด้วยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเมย์จะรีวิวให้เห็นประสิทธิภาพของตัวสินค้าที่จะรีวิวให้ชัดเจนที่สุด และให้เห็นแบบเดี่ยวๆ เพื่อที่เพื่อนๆสามารถไปตัดสินใจต่อได้ว่า ถ้าเกิดไปเปรียบเทียบกับการใช้งานปกติของตัวเองแล้ว อาจจะได้ผลลัพธ์ที่ดีมากยิ่งขึ้น ทวีคูณประสิทธิภาพให้มันดี ให้มันปังมากกว่าผลลัพธ์ในการรีวิวของเมย์ค่ะ แล้วเมย์ก็จะใส่ช่วงเวลาต่างๆ เพื่อนๆสามารถกดข้ามกันได้นะคะ สามารถดูในช่วงเวลาที่ตัวเองสนใจเลย ซึ่งการข้ามตรงนี้สามารถกดได้เฉพาะทาง YouTube เท่านั้นนะคะ แต่แนะนำว่ารอบแรกก็อย่าลืมดูให้จบก่อนนะคะ เรารู้กติกาแล้วก็รู้ลักษณะการรีวิวที่เป็นเอกลักษณ์ของช่องเมย์แล้ว เราก็ไปเริ่มดูตัวสินค้ากันเลยดีกว่าค่ะ และสิ่งที่เมย์จะมารีวิวในวันนี้นั่นก็คือ RAN Ultra Stay Flawless Foundation และ RAN Loose Powder by ป้อมวินิจค่ะ ซึ่งทั้งสองอันนี้นะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์ RAN Cosmetic แต่ Create by แม่ป้อมวินิจช่างแต่งหน้ามือหนึ่งของเมืองไทยนั่นเองค่ะ ซึ่งมี 2 ตัวที่อยู่ในมือของเมย์นะคะ นั่นก็คือรองพื้นและแป้งผสมรองพื้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำเคลมของตัวรองพื้นกันก่อนเลยดีกว่านะคะสำหรับรองพื้นตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นที่สุดของการปกปิดค่ะ แล้วก็เป็นเนื้อรองพื้นที่บางเบา แต่ปกปิดได้ทุกรอย ให้ผิวที่เรียบเนียน แล้วก็ติดทนยาวนานนะคะ รวมถึงคุมมันกันน้ำกันเหงื่อ แล้วก็มี SPF อยู่ที่ 20 PA 2 บวกด้วยค่ะ ซึ่งอันนี้จะปรับให้สีผิวของเราดูกระจ่างใสมากขึ้นด้วย แล้วก็ให้ผิวที่ดูเปล่งประกาย มีมิติอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ มีทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะคะ คือ 01 02 03 เดี๋ยวเราจะมาสวอตให้ดูทีหลังนะคะ ต่อมาอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือแป้งฝุ่นนั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้เขาบอกเลยว่าใส่ฟิลเตอร์ให้ผิวสวยเป็นนวัตกรรมใหม่ของแป้งฝุ่นโปร่งแสงนะคะ อันนี้เป็นเนื้อแบบใยไหม ให้สัมผัสที่แบบค่อนข้างเบาบาง แล้วก็เกลี่ยง่าย ไม่ทำให้รองพื้นเปลี่ยนสีด้วยนะคะ แล้วก็สามารถเข้าได้ทุกสีผิวเลย จะช่วยควบคุมความมันบนใบหน้านะคะ แล้วก็ทำให้ผิวดูเปล่งปลั่งสว่างกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติชะลอการหมองคล้ำแล้วก็มีบำรุงด้วยนะคะ ซึ่งสำหรับตัวแป้งโปรโมชั่นจะอยู่ที่ 390 บาท แต่ราคาปกติจะอยู่ที่ 790 บาทนะคะ ส่วนตัวรองพื้นเนี่ยราคาปกติจะอยู่ที่ 1,290 บาท แต่โปรโมชั่นก็จะเหลืออยู่ที่ 790 บาท สามารถหาซื้อได้ที่ Eve and Boy Beautrium Watson Multi Tops หรือแม้กระทั่งช่องทางในโซเชียลมีเดียนะคะ ซึ่งจะแปะไว้ให้ใต้ description box แล้วก็ช่องคอมเมนต์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสีรองพื้นกันดีกว่านะคะเขามีทั้งหมด 3 เฉดสี มันมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนค่ะ จะบอกก่อนนะคะว่าอันนี้เป็นรองพื้นขวดแก้วนะ ตอนแรกเมย์ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นขวดแก้วนะ แต่จนหยิบมาใช้นี่แหละ มันเป็นขวดแก้วจริงๆค่ะทุกคน แล้วก็เป็นฝาปั๊มนะคะ ค่อนข้างใช้งานง่ายเนาะ เดี๋ยวเรามาสวอตให้ดูก่อนนะคะ ว่าแต่ละสีมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนค่ะ นี่คือรองพื้นทั้ง 3 เบอร์นะคะ เบอร์ 01 02 และ 03 ค่ะ ก็จะมีสีประมาณนี้เนาะ ซึ่งถ้าพูดกันตามความเป็นจริงของเมย์เลยเนี่ย สีรองพื้นที่เมย์จะใช้ได้ก็คือการผสมสีค่ะ ต้องผสมเบอร์ 1 กับเบอร์ 3 เข้าด้วยกัน เพราะว่าเบอร์ 02 เนี่ยก็จะสว่างไปกว่าหน้าเมย์ค่อนข้างเยอะ 03 ก็อาจจะคล้ำนิดนึงนะคะ แต่ว่านั่นแหละเราต้องผสมสีนั่นเอง เดี๋ยวเมย์จะสวอตป้ายทิ้งไว้นะคะ อีกครั้งหนึ่งเนาะ เดี๋ยวขอเลือกเป็นเบอร์ 02 ละกันนะคะ เพื่อจะได้ดูว่าหลังจากที่เราลงรองพื้นเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยมีการออกซิไดซ์หรือ drop ของสีมากน้อยแค่ไหนค่ะอันนี้เดี๋ยวเอา 02 นะคะ มาสวอชไว้เพิ่มเติม เพื่อดูว่าหลังจากที่ทิ้งระยะเวลาไว้พักนึงเนี่ยมีการ drop ของสีมากน้อยแค่ไหนเนาะ จะทาทิ้งไว้แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเรามาทาสกินแคร์กันดีกว่านะคะสำหรับสกินแคร์ที่เมย์จะใช้นะคะ เมย์จะได้เห็นปริมาณและขั้นตอนทุกอย่างนะคะ เนื่องจากปริมาณสกินแคร์ที่ใช้หรือยี่ห้อที่แตกต่างกันค่ะ ก็จะทำให้ผลลัพธ์ในการใช้งานยิ่งแตกต่างกันออกไปในแต่ละบุคคลค่ะ รวมถึงในแต่ละวันด้วยนะคะ ตัวแรกนะคะเมย์ก็จะใช้เป็น Centella Ampoule ค่ะ อันนี้จะใช้ทั้งหมด 1 drop ของขวดไซส์ใหญ่นะคะ ตัวต่อไปนะคะก็จะใช้เป็น Quinya Advanced Defense นะคะ อันนี้จะใช้ทั้งหมด 3 ปั๊มค่ะ กันแดดที่ใช้นะคะก็จะใช้เป็นของจองแซมุน Master Class Ampoule Sun ค่ะ ใช้ประมาณนี้นะคะ อันนี้เมย์ผสมสีรองพื้นมาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ พอดีว่าเมย์ไม่มีถาดผสมก็เลยผสมจากมืออย่างนี้เลย อันนี้เป็นสีเบอร์ 2 เยอะกว่าเบอร์ 3 นะคะ คือใช้เบอร์ 3 แค่ติดเดียวเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงรองพื้นให้ทั่วใบหน้ากันก่อนเลยดีกว่า ซึ่งใครที่รู้สึกว่าอยากรู้เทคนิคการลงรองพื้นอะเมย์ก็ทำคลิปไว้แล้วสามารถไปย้อนดูได้นะคะเมย์ใช้กับฟองน้ำเนาะ อันนี้คือใบหน้าที่เมย์ลงรองพื้นเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ทั้งหมดเนาะย้ำอีกครั้งว่าเป็นการผสม 2 เบอร์เข้าด้วยกันคือเบอร์ 2 กับเบอร์ 3 นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยมองไกลๆเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาซูมใกล้ๆดูชัดๆกันเลยดีกว่าค่ะว่าผิวใกล้ๆเป็นยังไงบ้างค่ะและนี่นะคะก็คือผิวที่เราลงรองพื้นของ RAN Cosmetic รุ่นที่ทำกับแม่ป้อมเสร็จแล้วเรียบร้อยทั้ง 2 ฝั่งนะคะ ซึ่งเรายังไม่ลงแป้งทับนะคะ ทุกคนเป็นการลงรองพื้นเดี่ยวๆและเราจะไม่ใช้คอนซีลเลอร์เพิ่มเติมด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้เห็นเนาะว่าประสิทธิภาพของตัวรองพื้นตัวนี้ใช้ทั้งวันเป็นยังไงบ้างค่ะ ส่วนตัวรู้สึกว่า เขาสามารถเบลอรูขุมขนหน้าแก้มได้ค่อนข้างดีเลย แล้วเนื้อเนี่ยตอนที่ใช้งานค่อนข้างแอบแห้งไวนิดนึงนะคะ อาจจะต้องรีบเกลี่ยแล้วก็แนะนำให้ใช้ทีละจุด แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยจะดีกว่านะคะ ไปทีละจุด ในเรื่องของการปกปิดส่วนตัวรู้สึกว่าปกปิดได้ในระดับปานกลางนะคะ ไม่ได้ปกปิดได้ขั้นแบบ full coverage อะไรขนาดนั้น แต่ถามว่าบิวได้ไหมเมย์คิดว่าบิวได้ค่ะ แล้วก็ไม่หนาหนักหน้านะคะ ไม่รู้สึกว่ามันกองอยู่บนหน้าใด ๆ ทั้งสิ้น ค่อนข้างให้ผิวที่กระจายแสงกระจายตัวได้ค่อนข้างดีจริง ๆ นะคะ ในเรื่องของการปกปิดใต้ตาก็คือทำได้ค่อนข้างโอเคเลยค่ะ เนื้อค่อนข้างไม่หนาไม่ลอยอยู่บนผิวค่อนข้างกลืนเข้ากับผิวได้ดีค่ะ อันนี้เมย์ลงสีแก้มนิดนึงนะคะ เป็นแบบครีมเนาะลงทั้งสองฝั่งก่อนที่เราจะไปลงแป้ง อย่างที่เมย์บอกทุกคนไปนะคะ คลิปรีวิวเรียวๆสไตล์เมเนซ่าจะให้เห็นประสิทธิภาพแบบเดี่ยวๆเต็มๆ ในวันนี้ค่ะเราเน้นรีวิวในเรื่องของรองพื้น แต่ว่าตัวผลิตภัณฑ์มีแป้งฝุ่นมาด้วย ฉะนั้นแล้วเมย์จะแบ่งหน้าเป็น 2 ฝั่งค่ะทุกคน ครึ่งหนึ่งเราจะใช้แค่รองพื้นเดี่ยวๆ โดยที่ไม่ลงแป้งทับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเราจะลงรองพื้นบวกกับแป้งทับไปด้วยค่ะ ส่วนที่เป็นฝั่งที่เราใช้รองพื้นเดี่ยวๆ อันนี้เพื่อนๆจะเห็นประสิทธิภาพของรองพื้นเดี่ยวๆแบบชัดเจนมากๆค่ะ แล้วเพื่อนๆสามารถนำไปคิดต่อได้เลยว่าเมย์ใช้แล้วผลลัพธ์ประมาณนี้ เมย์เป็นคนผิวประมาณนี้ ใช้สกินแคร์ประมาณนี้ ใช้ชีวิตประมาณนี้ได้ผลลัพธ์แบบนี้ ถ้าเกิดไปใช้กับเพื่อนๆล่ะคะ เพื่อนๆเป็นคนผิวแบบไหน ใช้แป้งอะไร หรือไม่ลงแป้งทับ มันก็จะได้ประสิทธิภาพที่แตกต่างจากเมย์ไป และอาจจะได้ผลลัพธ์ที่ดีมากกว่าที่เมย์ใช้เดี่ยวๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงแป้งฝั่งนี้กันเลยดีกว่านะคะ ใช้พัฟของเขาเลยนะคะ ในการลง1ฝั่งเนาะและหน้าฝั่งนี้เมย์จะใช้แบบฝุ่นในการแต่งหน้าต่ออย่างเดียวและ ส่วนฝั่งนี้เมย์ก็จะใช้เน้นเป็นเนื้อครีม ไม่เน้นใช้เนื้อฝุ่นแล้วนะคะ อันนี้เป็นไซส์มินินะคะเขามี2ไซส์เนาะมีไซส์ใหญ่ไซส์มินิเมย์จะเทแป้งฝุ่นลงแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาพัฟเขาวนๆมันลงที่หลังมืออีกครั้งหนึ่งเพื่อกระจายให้แป้งมันทั่วพัฟแล้วค่อยกดลงที่หน้าค่ะ เมย์ใช้วิธีกดไม่ลากไม่ถูนะจ๊ะ และนี่คือหน้า2ฝั่งนะคะที่ฝั่งนี้เมย์ใช้แค่ตัวรองพื้นเดี่ยวๆโดยไม่ลงแป้งทับ ส่วนฝั่งนี้เมย์ลงรองพื้นและใช้แป้งรันทับนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาซูมดูผิวใกล้ๆถึงความแตกต่างของ2ฝั่งเลยดีกว่าค่ะว่าเขาเป็นยังไงบ้าง อันนี้เป็นฝั่งที่เราลงรองพื้นเดี่ยวๆนะคะ โดยที่ไม่ลงแป้งทับค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ แต่ว่าอันนี้เราลงแก้มเนื้อครีมไปแล้วนะคะ มันก็เลยจะมีความแดงๆหน้าแก้มนั่นเอง แต่ว่าไม่เหนียวไม่เหนอะอะไรขนาดนั้นแล้วนะ ส่วนฝั่งที่เราลงแป้งแล้วนะคะ มันก็จะมีความเซตรองพื้นให้มันอยู่กับที่มากยิ่งขึ้นค่ะ ความแดงของแก้มที่เมทาไปเมื่อสักครู่นี้มันก็จะน้อยลงด้วยนะคะ แล้วหน้าก็จะมีความแห้งไปเลย แต่ว่าไม่หนาไม่เหนอะไม่รู้สึกหนักผิวใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ไม่ได้ไปเปลี่ยนสีรองพื้นด้วยค่ะ และนี่นะคะก็คือหน้าความแตกต่างของสองฝั่ง ฝั่งที่เราลงแป้งทับ แล้วก็ฝั่งที่เราไม่ได้ลงแป้งทับนะคะ เพื่อนๆชอบฝั่งไหนคอมเมนต์กันไว้ได้นะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูความออกซิไดซ์ของตัวรองพื้นกันบ้างดีกว่านะคะ อันนี้เป็นเบอร์ 02 เนาะ และนี่นะคะก็คือรองพื้นที่เราเพิ่งลงใหม่ๆค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือรองพื้นที่เราลงไว้ตั้งแต่ประมาณ 10 กว่านาทีที่แล้วนะคะ ได้เป็นแบบนี้เลยค่ะ ผลสรุปชัดเจนมากๆเลยว่ารองพื้นรันรุ่นนี้สีไม่ drop ค่ะทุกคน และแทบจะไม่ออกซิไดซ์ออกเลยสักนิดเดียว เป็นความรู้สึกแค่เซ็ตตัวให้เข้ากับผิวมากขึ้นเล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะ เท่ากับว่าถ้าเกิดซื้อรองพื้นตัวนี้ไปเนี่ย บอกเลยว่าถ้าเกิดหวังให้มัน drop ลงนิดนึง ก็คือไม่ต้องหวังค่ะ แนะนำว่าซื้อ 2 สีมาผสมกันนะคะ ถ้าเกิดเป็นสีผิวประมาณ NC 25 เหมือนเมย์นั่นเองนะคะ เพราะว่าเบอร์ 2 มันก็จะขาวไปเลย มันจะอยู่ประมาณเหมือน NC 15 ถึง NC 20 ส่วนเบอร์ 03 เนี่ย มันก็จะเป็นอารมณ์เหมือน NC 35 ทุกคน ซึ่งเราอ่ะเป็น NC 25 มันก็จะแบบอยู่ตรงกลาง ก็เลยแนะนำว่าซื้อ 2 ขวดนะคะ ผสมกันผิวก็คือจะรดกว่าสีมันก็จะแบบจึ้งกว่านั่นเองค่ะ เดี๋ยวต่อจากนี้นะคะเมย์จะไปแต่งหน้าไลฟ์ไว้ใน Facebook Fanpage m a n e s a ขีดบ็อกสามารถไปย้อนดูไลฟ์กันได้นะคะ ว่ามีใช้เครื่องสำอางอะไรยังไงบ้าง รวมถึงแบ่งฝั่งในการแต่งหน้าจริงหรือไม่ก็สามารถไปย้อนดูกันได้ และหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะทดสอบตลอดทั้งวัน และเดี๋ยวกลับมาตอนสรุปกันค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 14 นาฬิกานะคะ
ตอนนี้เมย์แต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้คือฝั่งที่เราลงแป้งนะคะ ส่วนฝั่งนี้คือฝั่งที่เราไม่ได้ลงแป้งเนาะ หน้าก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาใส่แมสแล้วก็ออกไปข้างนอกกันดีกว่า แมสที่ใส่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้สีขาว วันนี้ก็คือแดดร้อนมาก ก็คือเดี๋ยวเราออกไปข้างนอก ไปกินข้าวแล้วก็ ซื้อของใดๆ
ตอนนี้เราอยู่ที่บาร์บีคอนคราวที่แล้วอ่ะไปกินกับคิวเพสซึ่งเอามาด้วยจ้า เพราะว่าอันเนี้ยฉีดแล้วหอมมาก คือหอมกว่าน้ำหอมอีกอะตอนนี้เหมือนที่บาร์บีคอนทุกสาขาเลยเขาจะมีแคมเปญกับคิวเพสก็คือเหมือนแบบถ้าถ่ายรูปกับพี่ก้อนข้างหน้าร้านใช่ปะที่มีผ้ากันเปื้อนอะก็จะได้ลุ้นรับของรางวัลเยอะมาก แล้วก็รวมถึงแบบได้ส่วนลดต่างๆใดๆด้วย
กินเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ หน้าก็จะประมาณนี้อยู่หน้าเตา แต่ว่าบาร์บีคอนมันก็คืออยู่ในห้างปะ มองอย่างนี้ก็คือมองไม่ออกเลยเนาะว่าฝั่งนึงลงแป้งฝั่งนึงไม่ได้ลงแป้งอะทุกคนคะอันนี้เมย์กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยนะคะ หน้าหลังถอดแมสก็จะเป็นอย่างนี้เลยเห็นปะว่ามันจะมีจุดที่หลุดลอกออกไปนะคะ แมสทงแมสถูใดๆ แต่ว่าโดยรวมคือยังสวยสวยค่ะ <laughs> คุยกันหน่อย หนูร้องอะไรเมื่อกี้ ร้องอะไรลูก ฮะหนูร้องอะไรลูกโอ้ยคืดใหญ่เลยคืดใหญ่เลย ตอนนี้ก็ออกมาข้างนอกบ้านอีกแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวจะไป หาผู้ใหญ่เอาไม่ใช่ <laughs> เหมือนเป็นบ้านหลังที่สองแล้วกรุบๆนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงบ้านเจโอแล้วค่ะ
งง
เหมือนเป็นบ้านหลังที่สองบ้านพี่สาว
คีย์การ์ดแล้ว
มีใครการ์ดแล้วหนึ่งอ่ะแค่คิดดูสิ
เออ
สแกนนิ้วเข้าแล้ว
สแกนนิ้วเข้าแล้ว
เขาไม่ใช่คีย์การ์ดธรรมดานะจ๊ะเขาสแกนนิ้วเข้ามาเลยจ้ะ
เหมือนบ้านใกล้กันมากประมาณแบบเดิน2ก้าวถึงอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวอยู่กับเจ๊อ้อกันนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวค่อยสรุปคลิป
โอ้ยได้ของด้วยนี่น่ะ
อุ้ยอ้อ ลืมสิ่งนี้ได้ไงเอาไปเก็บปุ๊บก็คือแบบได้ของแล้วสิ่งนี้เราต้องเกริ่นกับว่าสิ่งนี้เราอะอยากซื้อแล้วเราก็โดนด่าเว้ยโดนคุณแฟนด่าห้ามไว้เสมอนั่นก็คือแบ็คพิง นี่ได้2อย่างด้วยนะอันนี้เป็นกระเป๋าแล้วคือกันน้ำอ่ะแล้วก็อันนี้อ่ะ ใส่คอมได้ซึ่งมันใหญ่มาก เอาอะไรมันไม่น่ารักแล้วก็มีตัวบุ้งๆที่อยากกลับใส่กระเป๋ากลับไปด้วยนะคะเกนกินั่นเองทุกคนดูเกนกิสิน่ารักไม่ไหว ดูเกนกิสิหนูน้อยหนูน้อยเกนกิ โอ้โห อย่าไปบอกใครนะว่าตัวเอง4 เดือนอะ ดีแล้ว โย่ โย่ ตอนนี้นะคะเมย์ก็กลับมาถึงบ้านถึงเวลาที่เราจะต้องสรุปกันแล้วค่ะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนนั่นเองนะคะเมย์ทดสอบไปทั้งหมด10 ชั่วโมงค่ะทุกคนใบหน้าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะทบทวนกันอีกครั้งก่อนที่เราจะไปซูมชัดๆกันนะคะว่าหลังใช้งานเนี่ยโดยที่เรายังไม่ได้ซับมันไม่ได้เติมหน้าเลยเนี่ยผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างฝั่งนี้เราใช้แค่รองพื้นรันอย่างเดียวนะคะส่วนฝั่งนี้เราใช้รองพื้นรันบวกกับแป้งฝุ่นของรันนะคะผลลัพธ์มองไกลๆได้แบบนี้คิดเห็นกันยังไงอะดูไว้นะคะเดี๋ยวเรามาซูมดูผิวแบบใกล้ๆทีละฝั่งกันเลยดีกว่าค่ะและนี่นะคะก็คือหน้าฝั่งที่เราลงแค่รองพื้นอย่างเดียวเดียวๆนะคะโดยที่ไม่ได้ลงแป้งทับผลลัพธ์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะซึ่งรองพื้นก็ยังติดผิวดีอยู่มากๆนะคะอาจจะมีบางจุดที่หลุดลอกออกไปบ้างไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นไหมแต่มันหลุดไปตามแนวที่ใส่แมสนั่นเองนะคะแล้วก็อาจจะมีเป็นเส้นๆบ้างบางจุดนะคะรวมถึงหน้าแก้มเนี่ยก็มีการหลุดออกไปค่อนข้างเยอะพอสมควรค่ะสำหรับหน้าผากนะคะก็จะมีเป็นร่องเล็กๆจางๆบางๆนิดเดียวถ้าไม่สังเกตก็คือจะมองไม่เห็นเลยตรงหัวคิ้วนะคะเพราะว่ามันเป็น ร่องที่เวลาเมย์ชอบขมวดคิ้วนั่นเองค่ะ จุดอื่นๆก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ได้มีคราบอะไรขนาดนั้นนะคะ ขอบปากก็คือเลอะออกไปหมดแล้ว เนื่องจากเมย์ถูออกไปเวลากินนะคะ ก็ผลก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเอง แต่ว่าฝั่งที่เราลงรองพื้นอย่างเดียวเดียวๆอะค่ะ มันก็มีความมันออกมาค่อนข้างชัดเจนนะคะมาที่อีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะคะ ฝั่งนี้เราลงทั้งรองพื้นแล้วก็ลงแป้งทับ แต่เห็นได้ชัดเลยว่าฝั่งนี้ความมันจะน้อยมากกว่าฝั่งที่เราลงแค่รองพื้นอย่างเดียวนะคะ แล้วก็การหลุดก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็จะหลุดน้อยกว่าฝั่งที่เราใช้รองพื้นเดียวๆ แต่ถามว่าหลุดไหม หลุดค่ะ จมูกก็คือหายไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเส้นๆ เป็นรอยที่หายไปเลย เป็นรอยที่น่าจะขูดกับแมสอย่างรุนแรงเป็นต้นนะคะ แล้วก็การอำพรางรูขุมขนก็คือยังทำได้ดีอยู่นะคะ แต่ว่าจะแอบเห็นเล็กๆ ซึ่งคิดว่าเพื่อนๆอาจจะมองไม่ชัดนะคะ เหมือนพอเราลงแป้งไปเมย์อาจจะกดย้ำตรงร่องแก้มเยอะเกินไปนิดนึง ตรงร่องแก้มจุดเล็กๆจุดหนึ่งอะค่ะ มันก็เลยดูเหมือนแบบเป็นร่องๆเล็กๆ เป็นริ้วๆเล็กๆ แบบเล็กมากๆเลยค่ะ ซึ่งถ้าเกิดไม่สังเกตมาจ้องแบบใกล้มากก็คือคงมองไม่เห็น ฉะนั้นแล้วจุดนี้ก็มองข้ามได้ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะคะ ต่อไปนะคะเมย์จะมาใช้กระดาษซับมันกันบ้างค่ะ ซึ่งจะแยกกระดาษซับมันเป็น 2 แผ่นนะคะ แผ่นหนึ่งจะไว้ซับด้านที่ลงรองพื้นอย่างเดียวค่ะ ส่วนอีกแผ่นหนึ่งก็จะใช้ซับฝั่งที่เราลงรองพื้นบวกกับแป้งฝุ่นนั่นเองค่ะอันนี้นะคะก็คือปริมาณความมันของฝั่งที่เราใช้แค่รองพื้นเดี่ยวๆโดยที่ไม่ลงแป้งทับนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้ ซึ่งถ้าพูดกันตรงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เต็มครึ่งแผ่นเลยนะคะ ถือว่าปริมาณความมันออกมาค่อนข้างน้อยไม่ได้เยอะมากนะคะ และอันนี้นะคะก็คือปริมาณความมันของฝั่งที่เราลงแป้งทับนั่นเองนะคะ ความมันก็คือออกมาเพียงแค่นี้ ซึ่งถือว่าน้อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบ2แผ่นกันนะคะ นี่คือปริมาณความมันของใบหน้าทั้ง2ฝั่งนะคะ ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าฝั่งที่เราลงแค่รองพื้นเดี่ยวๆ โดยไม่ลงแป้งทับ จะมีปริมาณความมันมากกว่าค่ะ แต่ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะคะ เดี๋ยวเรามาซูมผิวดูใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะไปสรุปรวมทั้งหมดกันเลยดีกว่าค่ะ หน้าฝั่งที่เราลงแค่รองพื้นอย่างเดียวนะคะ โดยที่ไม่ลงแป้งทับพอซับความมันออกไปแล้ว ความวาวบนใบหน้าก็คือหายออกไปหมดเลย ผิวค่อนข้างกริบมากๆนะคะ แล้วก็ดูไม่หนาไม่เป็นริ้วด้วย ไม่ดูแห้งมากจนเกินเหตุด้วยนะคะ ถือว่าสวยกริบเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามองทีละจุดแบบตั้งใจมองมากๆจริงๆเนี่ยมันก็จะมีบางจุดที่ดูเหมือนแบบเอ๊ะเหมือนจะเป็นคราบนิดๆนะ เหมือนจะเป็นแบบรอยๆนิดๆนะ แต่ถ้าเกิดมองด้วยระยะตาที่คนอื่นเขามองหน้าเราอะค่ะ จุดพวกนั้นก็คือแทบจะมองไม่เห็นเลยค่ะ ส่วนอีกฝั่งนึงนะคะ ที่เราลงแป้งทับพอซับความมันออกไปแล้วเนี่ย หน้าก็คือ matte แห้งแห้งไปเลยนะคะ แต่ว่ามันจะมีความหนาของตัวแป้งกว่าฝั่งที่เราไม่ได้ลงแป้งนะคะ จนทำให้เราสามารถสังเกตได้ค่ะ แต่ว่าในเรื่องของการเป็นคราบที่แบบแต่ละจุดเล็กๆน้อยๆมันก็จะค่อนข้างน้อยกว่าฝั่งที่เราลงแค่รองพื้นเดี่ยวๆนะคะ
และนี่นะคะก็คือผลการใช้งานตลอดทั้งวัน 10 ชั่วโมงของเมย์ค่ะ ต้องขอบอกก่อนเลยตั้งแต่แรกนะคะ ว่านี่คือผลลัพธ์จากการใช้งานจริงของเมย์ในวันนี้ ซึ่งมากกว่า 90% เมย์ใช้ชีวิตอยู่ในห้องแอร์ค่ะ จะมีบางช่วงที่อยู่หน้าเตาหมูกระทะเบาๆ แล้วก็เดินทางออกไปข้างนอกนิดๆหน่อยๆนะคะ เหมือนกับใช้ชีวิตเป็นพนักงานออฟฟิศหรือวันหยุดประมาณนั้นนะคะ ผลลัพธ์จึงออกมาประมาณนี้นั่นเองสำหรับรองพื้น RAN นะคะ เรามาเริ่มสรุปกันทีละอย่างเลย รองพื้น RAN เขามีทั้งหมด 3 สีด้วยกันส่วนตัวรู้สึกชอบ undertone สีของเขามากออกโทนเหลือง ซึ่งเหมาะกับ undertone ของเมย์แต่ปัญหาก็คือว่าสีรองพื้นมันค่อนข้างแตกต่างกันมาก โดยปกติเวลาใช้เบอร์ 2 ของเมย์เนี่ยมันก็จะพอดีกับสีผิวตัวเองเป๊ะๆแต่ปรากฏว่าเบอร์ 2 อันนี้ไม่พอดีนะคะ น้องค่อนข้างขาวกว่าเยอะเมย์เลย recommend ให้ผสมระหว่างเบอร์ 2 กับเบอร์ 3 จะดีกว่า มันจะได้สีตรงกลางที่ค่อนข้างสวยเลยค่ะ และที่สำคัญรองพื้นรุ่นนี้ไม่มีการ drop ของสีแม้แต่นิดเดียวค่ะ คือไม่ drop จริงๆ มันเป็นแค่การเซตสีรองพื้นให้มันเข้ากับผิวตัวเองมากยิ่งขึ้นแค่นั้น ซึ่งมันเป็นการเซตแบบนิดแบบนิดมากๆจริงๆ ก็เลยถือว่ามันไม่ได้เป็นการ drop แม้แต่นิดเดียวค่ะ อย่างต่อมานะคะ ส่วนตัวรู้สึกว่าเนื้อรองพื้นเขาค่อนข้างเกลี่ยได้ดีเลยค่ะ แล้วก็เนื้อค่อนข้างเนียนสวยมากๆ แต่ว่าอาจจะมีความแห้งเร็วนิดนึง ทีนี้ก็อาจจะต้องรีบเกลี่ยหรือทาเฉพาะจุดแล้วค่อยๆเกลี่ยไป อย่าทาทั้งหน้า อย่าป้ายรองพื้นทั้งหน้าแล้วค่อยเกลี่ยนะคะ ค่อยๆเกลี่ยไปทีละจุดลงทีละจุดจะดีกว่าค่ะ สิ่งต่อมาในเรื่องของการปกปิดนะคะ อย่างที่บอกเมย์รู้สึกว่าเขาปกปิดได้ปานกลางถามว่าบิวได้ไหมบิวได้ค่ะ แต่ส่วนตัวก็ไม่ได้แนะนำให้บิวขนาดนั้น เพราะว่ามันจะทำให้หนาหนักหน้ามาจนเกินไป ถ้าเกิดต้องการปกปิดมากๆก็จะแนะนำแยกให้ใช้คอนซีลเลอร์จะดีกว่านะคะ ในเรื่องของความติดทนค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นเลย รองพื้นตัวนี้ติดทนค่อนข้างดีมากๆค่ะ ยังอยู่บนผิวหน้าของเมย์ค่อนข้างดีมากๆเลย แทบจะแบบหลุดออกไปน้อยจริงๆ มาในส่วนของการใช้แป้งกันบ้างนะคะ แป้งตัวนี้ย้ำอีกครั้งเป็นแป้งฝุ่นโปร่งแสงไม่ได้ทำลายสีรองพื้นแต่อย่างใดทั้งสิ้น ไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงสีรองพื้นแต่อย่างใดทั้งสิ้นสำหรับตัวแป้งฝุ่นโปร่งแสงตัวนี้นะคะ ส่วนตัวรู้สึกว่าเนื้อค่อนข้างเนียนละเอียดดีมากๆ ตัวพัฟที่ให้มาสามารถใช้งานได้จริง แล้วก็มีความนุ่มค่อนข้างมาก สามารถกดลงบนที่หน้าได้โดยที่ไม่ทำให้หน้ามันดูหนามากจนเกินไปด้วยค่ะ ซึ่งค่อนข้าง work มากๆสำหรับการใช้งาน แล้วก็มีตลับมินิสำหรับการพกพา แล้วก็มีพัฟในตัวด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นขนาดมินิก็ตามค่ะ แป้งตัวนี้ไม่ทำให้หน้ามันมีความหนามากขึ้นแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะคะ มันก็เลยทำให้เหมือนเป็นการเซตรองพื้นอย่างเดียวเท่านั้นนะคะทำให้รองพื้นอยู่กับที่อยู่แน่นมากยิ่งขึ้น แต่ส่วนตัวไม่ได้มองว่าเขาช่วยในเรื่องของการคุมมันได้มากขนาดนั้นนะคะ แต่ว่า ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งค่ะ อาจจะไม่ได้เวอร์วังมากนะคะ ในเรื่องของการติดแมสค่ะ ทุกคนเห็นกันอย่างชัดเจนนะคะ หรืออาจจะมองไม่ค่อยชัดหรือเปล่าคือต้องบอกเลยว่าการติดแมสถือว่าน้อยมากมากค่ะทุกคน ทั้งด้านที่เราไม่ลงแป้งทับเลยนะคะ แล้วก็รวมถึงด้านที่เราลงแป้งทับเลย คือทั้งสองด้านติดแมสน้อยมากๆเลย แต่ว่าด้านที่ติดแมสน้อยกว่า ก็จะเป็นด้านที่เราลงแป้งทับนั่นเองค่ะ แต่ถ้าถามความชอบของเมย์นะคะ จากการใช้งานในวันนี้ส่วนตัวรู้สึกว่าถ้ามองแค่ผิว เมย์จะชอบฝั่งที่ใช้แค่รองพื้นอย่างเดียวอะค่ะ คือเมย์รู้สึกว่ามันเป็นความพอดีมากๆเลย ผิวมีความฉ่ำแบบพอดี ยังมีความเล่นแสงแล้วก็สวยไม่ได้ดู matte จนเกินไป แล้วก็ไม่ได้เหนียวเหนอะหนะหน้า ถึงขั้นแบบไปอยู่ท่ามกลางอากาศร้อนๆ แดดเมืองไทยจะอยู่ไม่ได้นะคะ ส่วนตัวก็เลยรู้สึกว่าถ้าตัวเมย์เองเมย์จะค่อนข้างชอบผิวที่ไม่ลงแป้งมากกว่านั่นเองค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่คือความคิดเห็นส่วนตัวและผลจากการรีวิวจริง ๆ ของเมย์จากการใช้งานจริงของเมย์ในวันนี้ และเพื่อนๆคนไหนเคยใช้รองพื้นและแป้งรุ่นนี้กันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง ใช้แล้วชอบ หรือไม่ชอบยังไงบ้าง และที่สำคัญอย่าลืมบอกด้วยนะคะว่าเพื่อนๆเป็นคนผิวแบบไหน จะได้เป็นการแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นรวมถึงตัวเมย์ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลาย ๆ คนที่มองหารองพื้นอยู่นะคะ แล้วก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ใน channel MAYNESSA จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นจากเมย์สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายค่ะ